สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันแรกของสัปดาห์เนาะ อืม พร้อมที่จะต้องเริ่มต้นทำงานกันนะคะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะคะ จริงๆวันเวลาก็ผ่านไปเร็วเนาะ บางครั้งบางทีก็ทำอะไรไม่ทันเหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นดีกว่านะ ว่าเขาคิดยังไงบ้างคะ วันนี้ เริ่มต้นวันทำงาน อืม มีความคิดความรู้สึกเปลี่ยนไปอะไรยังไงไหมนะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะ ที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เราจะมาอัปเดตแบบนี้ทุกวันนะ แต่ช่วงนี้อาจจะมีหายหายกันไปบ้างนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ อาจจะมีหายหายไปบ้างบางวันนะคะ กระเด้งออกมาเขาบอกว่าให้คุณน่ะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ เขากลัวที่จะคุยกับคุณ อืม เขาตกหลุมรักคุณมากเลยตอนนี้ อืม เขาก็แค่อยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจากเดิม อะไรอีก อืม เขากำลังใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณอยู่นะ มาดูอีก เขามีอะไรอยากบอกอีกไหม อืม รักล้นใจ อยากได้โอกาสในความรักนะคะ เขาบอกว่าเขาทำให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะ คุณเป็นคนที่สวยมาก แล้วทำไมคุณถึงต้องการเขา อืม ความรักครั้งนี้มันทำให้เขากลัว เขาบอกว่า คงต้องหาผู้รู้แล้วล่ะ คงต้องไปปรึกษาผู้รู้แล้วล่ะนะคะ ขอคำปรึกษา อืม มาดูอีก เขามีความรู้สึกยังไงอีกคะ เอาอันนี้ก่อน เขาบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่ทำให้เขาอะคิดถึงคุณ อะไรอีกคะ แต่เขาก็บอกว่า เราคงต้องปล่อยกันไปแล้วล่ะ อืม เขาก็อยากจะแชร์ข่าวดีกับคุณบ้างนะคะ เวลามีเรื่องอะไร มีข่าวดีเรื่องอะไรก็อยากจะมาบอกคุณให้คุณรับรู้บ้าง แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยมันไม่ใช่เวลาที่ถูกที่ควรของคุณกับเขา คุณเคยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาอืม เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน แล้วเขาก็พร้อมเปิดใจนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้เรื่อง จิตวิญญาณนะ อืม เขารู้ว่าเขาอ่ะ เบี่ยงเบนความสนใจ จากความเจ็บปวดของคุณ เขาทำเป็น ไม่สนใจไม่รับรู้นะ โอเค อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในเช้าวันนี้นะคะ ก็ให้เลือกไปแต่ข้อความที่ตรงใจกับคุณนะคะ อันไหนที่มันไม่ใช่ข้อความที่คุณอยากอยากฟัง ก็ไม่ต้องรับไปก็แล้วกันนะคะ รับไปแต่ข้อความดีๆเนาะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ การอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ